สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์ครับผมวันนี้ครับผมจะมารีวิวเรื่องของหมวกกันน็อกให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับกับแบรนด์ที่ต้องบอกว่าเป็นของประเทศไทยอย่างแน่นอน เพราะว่าแบรนด์นี้ผลิตมานะครับในประเทศไทยมากว่า 20 ปีแล้วนะครับแล้วก็ปีนี้ก็คือขึ้นปีที่ 20 นะครับก็ฉลองครบรอบ 20 ปีไปสำหรับแบรนด์ที่ชื่อว่าแบรนด์ REAL นะครับ REAL หมวก REAL ซึ่งต้องบอกว่า REAL Helmet เนี่ยอยู่กับเมืองไทยมานานครับตั้งแต่ยุคที่แบบว่ามีหมวกเริ่มต้นที่หลายๆคนรู้จักนะครับก็มี REAL โผล่เข้ามาในแวดวงของหมวกแล้วนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีการพัฒนามาหลายรูปแบบมีหลายเวอร์ชันมีหลาย segment มากมายนะครับแต่ว่าณวันนี้เนี่ยที่ผมจะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันเนี่ยมันเป็นหมวกที่ต้องบอกว่าเป็นสำหรับคนที่ชอบความสปอร์ตแล้วก็ชอบความสบายหรือว่าชอบในเรื่องของการใส่เพื่อแข่งขันนะครับในราคาที่รับได้แล้วก็จับต้องได้โดยทั้งหมดเนี่ยที่อยู่รอบๆผมเนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่าสียังไม่ครบนะครับเพราะว่ามันมีเยอะเหลือเกินแต่เอามาโชว์เท่าที่สามารถเอามาโชว์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับโดยวันนี้ครับมีทั้งหมดด้วยกัน2รุ่นนะครับรุ่นแรกก็คือนี่เลย จะเยอะหน่อยจะเป็นพระเอกเลยนะครับอยู่ด้านล่างนี่กับ REAL FINNIX Vortrex นะครับ REAL FINNIX Vortrex แล้วก็รุ่นที่2ครับมีมาโชว์2ใบก็คืออันนี้เลยนะครับ REAL Falcon Robotech 2 นะครับซึ่งทั้งหมด 2 รุ่นจะมีอะไรเด่นบ้างเดี๋ยวเรามารู้จักกันเลยครับเริ่มจากรุ่นแรกก่อนนะครับ REAL FINNIX Vortrex นะครับณขณะนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันจริงๆมีทั้งหมดด้วยกัน7สีนะครับ7สีนะฮะนี่ก็คือหมวกที่ต้องบอกว่าเขาออกแบบมาเนี่ยโดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากหมวกในรูปแบบของการแข่งขันประเภทของ Formula 1 นะครับโดยเฉพาะแบรนด์ Audi นะครับก็พูดง่ายๆคือมันเป็นลักษณะของสัญลักษณ์ของ Audi นะครับสี Audi Audi นะครับประมาณนี้นะครับโดยถามว่าหมวกใบนี้เนี่ยมีจุดเด่นอย่างไรบ้างนะครับเริ่มต้นก่อนก็คือว่าตัวของหมวกเองเนี่ยเป็นทรงสปอร์ตใส่สบายนะครับเพราะเนื่องจากว่าออกแบบมาไม่ได้แบบว่าเน้นแข่งขันอะไรมากมายนักแต่ว่ารูปทรงเนี่ยก็จะเป็นรูปทรงที่เป็น full face แบบที่มีตัวของ wing หลังเล็กๆนะครับให้เราได้ ลู่ลมกันนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะกันเลยดีกว่าว่าเจ้าตัว FINNIX Vortrex เนี่ยที่บอกว่ามันใส่สบายเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับอย่างแรกก่อนสีมีมาให้ทั้งหมดด้วยกันถึง7สีนะครับเยอะมากนะครับแล้วก็ตัวของชิลเองนะครับชิลด้านหน้าเนี่ยต้องบอกว่าเขาให้มามี2รูปแบบก็คือเป็นชิลที่เป็นชิลปกตินะครับเดี๋ยวแกะให้ดู แล้วก็ shield ที่เป็นสีประหลอดประหลอดหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้น่าจะเรียกว่าเป็นประมาณ shield กึ่งกึ่ง smoke เนาะสีมันก็จะแบบ smoke smoke หน่อยมืดๆหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็น shield ใสเนี่ยมันก็จะใสแจ๋วเลยแบบประมาณนี้นะฮะเห็นไหม รวมถึงจะมี shield ที่เป็น shield สีเฉดสีด้วยนะครับนี่ shield แบบว่าประหลอดประหลอดเล็กน้อย เดี๋ยวแกะให้ดูกันไปนะครับแกะกันสดๆเลยนะฮะประมาณนี้ นี่ เห็นไหมครับ อันนี้จุดเริ่มต้นก่อนก็คือเรื่องของตัวของสี shield นะครับ ถ้าเกิดว่ามองใน จอเนี่ยจะเห็นเลยว่าสีแบบฟุ้งฟิ้งมากมายนะครับอ่ะนี่คือเรื่องของ shield ก่อน แล้วก็ตัวของ shield เองเนี่ยที่น่าจะต้องบอกว่าโอเคเลยก็คือการเปิดนะครับ ก็จะมี step 1 2 3 4 5ครับ มีล็อกชัดเจนนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ตัวของข้อต่อ shield ตรงนี้นะครับ ข้อต่อระหว่างหมวกนะครับ ตัว body กับตัว shield ออกแบบมาแน่นหนานะครับ มีลักษณะลายที่เป็นลักษณะของคาร์บอน Kevlar แต่จริงๆแล้วก็น่าจะเป็นพลาสติกนะครับ ไม่ได้เป็นคาร์บอน Kevlar แล้วก็การแงะ shield ออกก็ง่ายครับ กดนิ้วปุ๊บออกมาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ดึงออกมาได้เลย ประมาณนี้นะครับ ดึงออกมาให้ดูนะครับ คือ เขาออกแบบมาจริงๆแล้วใช้งานง่ายนะครับ นี่คือตัวของ shield นะฮะ มันก็ไม่ได้เป็นประหลอดเนาะมันก็เป็นลักษณะของ shield แบบ smoke smoke เล็กน้อยนะครับ ประมาณนี้ พยายามจะลองดูอยู่ว่าซ้ายขวาเนี่ยใส่แล้วมึนหรือเปล่านะครับ ก็โอเคครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะแล้วก็ตัวของ shield เอง ก็น่าจะเรียกว่า ไม่หักนะครับ กดให้ดูเลย โอเคเลยนะครับเด้งกลับมานะครับ ก็ดูแล้วค่อนข้างแข็งแรงนะครับ หนาในระดับหนึ่งแล้วก็ไม่หลอกตานะครับ เวลาใส่ก็น่าจะใส่ง่ายเนาะอันนี้เราลองมาใส่แบบเห็นๆเลยนะครับ อย่างแรกก่อนก็คือเอาให้มันเข้าล็อกตรงนี้ โอเค ก็ใส่ไม่ยากนะครับสำหรับเรื่องของตัว shield จะเห็นได้ว่าตัวของ shield เองเนี่ยก็จะมีตัวจะงอยยื่นออกมานะครับ เพื่อที่จะทำให้เราได้เปิดหมวกได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีตัว ล็อกอยู่นะครับ เป็นเขี้ยวล็อกอยู่ตรงนี้ ดังนั้นเวลาที่เราขี่ลมปะทะลมแรงๆเนี่ยลมก็จะไม่เข้า แล้วก็หมวกก็จะไม่มีการเด้ง shield หลุดแน่นอนนะครับ อันนี้คือเรื่องของ shield ครับ ต่อไปครับมาดูในเรื่องของ flow ระบายอากาศกันบ้างนะครับ ว่าตัวของ REAL FINNIX Vortrex นั้นสามารถที่จะระบายอากาศอย่างไรได้บ้างนะครับ เริ่มต้นก็คือว่าจะมีช่องลมนะครับที่อยู่บริเวณด้านหัวก่อนนะครับ ใช้ลักษณะการเลื่อนแบบนี้ นะครับมีทั้งหมดด้วยกัน2ช่องแล้วก็ที่ปากนะครับก็เลื่อนลงเลื่อนขึ้นอันนี้มีช่องระบายลมรับลมเนี่ยถึง3ช่องนะครับ1 2 3เปิดออกมาปั๊บนะฮะก็จะมีตัวกาดสำหรับการไล่ฝ้ากันฝ้านะครับลมเข้าตรงนี้ดันเข้าไปตรงนี้นะครับโฟลว์อากาศค่อนข้างโอเคอยู่นะฮะแล้วก็ ที่มองเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวของ โครงสร้างด้านในนะครับเขามีเขียนว่า never give up ด้วยอันนี้เป็นลูกเล่นนะครับก็คือไม่เคยยอมแพ้นะฮะอย่าไปยอมแพ้มันโอเค แล้วก็ด้านหลังนะครับ ตัว ระบายอากาศด้านหน้าเข้าแล้วก็จะมาออกช่องด้านหลังประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชิลที่ ดูแล้วถอดได้เพราะว่าเป็นน็อตหกเหลี่ยมเบอร์ 4ดังนั้นถ้าใครไม่อยากจะได้ตัวของ วิงเล็กด้านหลังก็ถอดออกได้นะครับแต่จริงๆแล้วผมว่าทรงมันกำลังโอเคนะตัวนี้นะครับสวยดีนะฮะ หลักๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับสิ่งที่ตัวของ FINNIX Vortrex น่าจะต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวของหมวกเองเนี่ย ฟองน้ำครับหรือว่าตัวของโฟมเนี่ยค่อนข้างนิ่มเลยนะครับมีตัว กันลมอยู่ตรงนี้นะครับกันลมซึ่งปกติแล้วถอดได้ อันนี้ก็ถอดได้เช่นกันโอ้ค่อนข้างแน่นครับไอตัวเนี้ยเป็นตัวที่ชอบเป็นปัญหาสำหรับหลายๆคนนะฮะคือพอมันไม่แน่นอ่ะเวลาใส่ปั๊บมันจะหลุดนะครับแต่อันนี้ก็ถือว่าแน่นอยู่แล้วก็เวลาใส่ก็ยากอยู่นะฮะเพราะว่ามันแน่นจัด ต้องกดแรงนิดนึงนะครับประมาณนี้นะครับตัวโฟมฟองน้ำถอดได้นะครับมี ตัว กำมะหยี่ข้างในนะครับตัวล็อกเป็นคลิปล็อกนะครับเป็นคลิปล็อก เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราจะแกะกันเลยนี่ลงทะเบียนรับประกันสินค้า2ปีและรับคะแนนสะสมแลกของรางวัลโอ้แสดงว่าหมวกกันน็อกนี่รับประกันถึง2ปีเลยเหรอ ใช่เลยนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นที่ REAL ให้มาอยู่ในหมวกเลยนะฮะ ดังนั้นก็หายห่วงเพราะว่าจริงๆแล้วพวกอะไหล่เนี่ยเขามีหมดเนื่องจากว่าเป็นหมวกที่ผลิตไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงในเรื่องของหมวกนะครับขออนุญาตใส่เลยแล้วกันอันนี้เป็นไซส์ M นะครับตัว ไซส์ของเขาเนี่ยเท่าที่ผมจำได้เนี่ยก็คือจะมี S M L เดี๋ยวดูตามนี้เลยเนี่ยตามชาร์ตเลย S M L XL อุ้ยมีถึง XXL เลย ใหญ่อยู่นะ เยอะอยู่นะไซส์นะโอเคมาใส่กัน อันนี้เป็นไซส์ M นะครับ โอเคใส่ละ ตัวคลิปล็อกใส่เข้าไป เป็นหมวกสปอร์ตนะครับฉะนั้นตัวของแว่นจะไม่มีนะครับอันนี้บอกไว้ก่อน เพราะว่าจริงๆแล้วตัวของชิลเองเนี่ยใส่เข้าไปก็ กันแดดได้ในระดับหนึ่งแล้วอันนี้พูดในหมวกนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินหรือเปล่าแต่ต้องบอกว่าโอ้โหเก็บเสียงค่อนข้างดีเลยพอปิดไปปั๊บเนี่ย เหมือนกับพูดด้วยตัวเองอ่ะ เฮ้ยเป็นหมวกที่เก็บเสียงดีมากเลยนะ อันนี้จากใจนะ คือระบบของ ตัวฟองน้ำเองนะครับที่ใส่มาแน่นเลยนะฮะ แต่นิ่มนะแล้วก็น้ำหนักไม่ได้หนักมากนะครับสบายหัวเดี๋ยวพอปิดปั๊บจะรู้สึกเลยว่าอู้อี้อู้อี้นะครับเดี๋ยวลองปิดดู อันนี้ปิดแล้วนะครับ เสียงเปลี่ยนไหม เปลี่ยนเนาะ ก็คือเหมือนกับว่าเวลาที่เราฟังเพลงหรือว่าเราพูดอินเตอร์คอมเนี่ยเสียงจะค่อนข้างที่จะ เก็บเสียงดีมากนะครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเค เวลาเปิดออกก็ใช้ลักษณะการดันออกปุ๊บอย่างนี้นะครับเสียงเปลี่ยนอีกแล้วนะฮะ แล้วก็แน่นอนเป็นคลิปล็อกเราดึงจากตรงสายได้เลยปึ๊บ แค่นี้นะครับแล้วก็ ฉีกออก ประมาณนี้ พอใส่เข้าไปถึงที่ผมบอกว่าจุดเด่นของตัว FINNIX Vortrex ก็คือออกแบบมาให้ใส่สบายนะครับแล้วก็มุมมองดีครับจริงๆแล้วผมว่าเป็นหมวกในรูปแบบ Full Face ที่เข้าท่านะเว้ย อันนี้พูดจริงๆนะ ตัวของฟองน้ำด้านในครับนี่เปิดให้ดู ตัวซับใน ทำมาดีนะครับทำมาใช้ได้เลย ประมาณนี้นะครับ โอเค อ่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของ สิ่งอื่นๆที่เราควรจะรู้บ้างเกี่ยวกับเรื่องของหมวกใบนี้ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ตัวของหมวกเองเนี่ยนะครับก็จริงๆทำมาจากตัวของวัสดุ ABS นะครับก็แข็งแรงทนทานแล้วก็ทนต่อแรงกระแทกนะครับที่สำคัญนะครับตัวของหมวก REAL ตัว FINNIX Vortrex นั้นผ่านในเรื่องของมาตรฐานมอก.แล้วนะครับแล้วก็ผ่านในเรื่องของมาตรฐาน ECE 2206 ซึ่งเป็นมาตรฐานจากทางยุโรปที่เป็นมาตรฐานใหม่ล่าสุดนะครับก็ผ่านแน่นอนฉะนั้นไปขายที่ยุโรปได้นะครับแล้วก็เขามีการจำหน่ายเนี่ยต้องบอกว่าเกือบทั่วโลกเลยนะครับในการส่งออกไปนะครับอ่ะทีนี้ตัวอื่นๆที่ควรจะรู้ต่อครับก็คือตัวของฟองน้ำหรือว่าโฟมด้านในนะครับโฟมเนี่ย เป็นโฟมประเภทของ Asian Fit นะครับก็คือใส่ถึงบอกว่ามันใส่สบายเพราะว่ามันพอดีกับหัวทุยๆของคนไทยหรือว่าคนเอเชียเลยนะครับสำหรับตัวของโฟมด้านในฟองน้ำด้านในนะครับแล้วก็จะเป็นวัสดุครับก็คือตัว Expand Polyester Foam นะครับหรือว่า EPS มีน้ำหนักเบาครับแล้วก็ทนกับเรื่องของการดูดซับแรงกระแทกอย่างดีนะครับ ชุดนวมครับก็ใส่สบายนะครับกระชับเข้ารูปหน้าระบายอากาศได้ดีแล้วก็สามารถที่จะถอดซักได้ด้วยนะครับสำหรับตัวโฟมด้านในนะฮะช่องลมอย่างที่บอกไปครับก็คือมีเข้า2ช่องระบายออก1ช่องนะครับตัวกระจกด้านหน้าครับก็คือมีสี clear chrome blue นะครับก็แล้วแต่ว่าคุณจะชอบแบบไหน clear ก็คือใส chrome ก็คือเป็นแบบโคมๆหน่อยแล้วก็ blue ก็คือสีน้ำเงินนะครับ ตัวสายรัดคางก็แบบเป็น grip lock นะครับก็แน่นอนใส่สบายแล้วก็ดึงออกง่ายๆนะครับแต่ยังไงก็ตามมันก็ยังคงความปลอดภัยเอาไว้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือว่าตัวหมวกเองเนี่ยนะครับรองรับในเรื่องของการเซาะร่องบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะครับสังเกตได้ว่าจากด้านในเนี่ยก็จะมีช่องสำหรับการรับฟัง ทางหูฟังของบลูทูธนะครับด้านหน้า ก็สามารถที่จะแปะในเรื่องของร่องบลูทูธได้ออกแบบมาให้แปะได้หมดนะครับอันนี้คือใช้ได้สำหรับคนที่จะต้องใช้ตัวบลูทูธฟังเดินทางหรือว่ารับสายหรือว่าฟังเพลงก็แล้วแต่นะครับโดยตัวของ REAL FINNIX Vortrex เองอย่างที่บอกไปนะครับว่าเป็นหมวกในรูปแบบของหมวก Full Face ทรงสปอร์ตกลมๆใส่สบายขี่สบายนุ่มนวลนะครับมีทั้งหมดด้วยกันตอนนี้คือ7สีครับ ก็คือจะมีสีดำแดงสีขาวชมพูสีขาวเงินสีเทาน้ำเงินสีเงินส้มสีชมพูม่วงแล้วก็สีเงินน้ำเงินนะครับโดยราคาครับณขณะนี้เปิดตัวอยู่ที่ใบละ 2,490 บาทนะครับสำหรับเจ้า FINNIX Vortrex ซึ่งณขณะนี้เอามาโชว์ในบางส่วนนะครับก็สำหรับผมเองผมชอบนะครับสีของเขาก็คือใบนี้เลยใบแรกก็คือใบสีแดงนี่แหละนะครับเพราะผมมองว่ามันดูสปอร์ตดีส่วนใบที่2ที่ผมชอบนะครับก็คือใบสีนี้สีน้ำเงินนะฮะก็ดูสวยดีนะครับแล้วก็อีกใบหนึ่งก็คือใบนี้ ใบแย่งซีนใบนี้นะครับ อันนี้ก็สวยดีนะครับสรุปก็คือสวยเกือบหมดอะสำหรับตัวของ FINNIX Vortrex นะครับที่ออกแบบมาให้เพื่อนๆได้ใส่หมวก Full Face ในรูปแบบของสปอร์ตแบบสบายๆนะครับ 2,490 บาทนะครับก็มีจำหน่ายทั่วประเทศสำหรับแบรนด์ REAL อยู่แล้วนะครับอ่ะจบของตัว FINNIX ไปครับมาดูกันอีกตัวนะครับอีกหนึ่งรุ่นที่มีการเปิดตัวกันไปนะครับก็คือตัวของ REAL Falcon Robotech 2 นะครับเพราะเนื่องจากว่าเป็นเวอร์ชันที่2แล้วนะครับก็อันนี้แหละที่จะเป็นหมวกในรูปแบบของทรงแข่งชัดเจนนะครับเดี๋ยวเอาสลับกันนิดนึงนะ โอเค เริ่มต้นก่อนก็คือว่าเขาจะมีทั้งหมดด้วยกัน4สีนะแต่ว่าวันนี้เอามาโชว์จริงๆก็คือมี2สีก็คือเนี่ยสี ขาว แล้วก็สีเทาก็คือใบนี้ สีขาวเทานะครับใบนี้ แล้วก็จะมีสีแดงแล้วก็สีม่วงนะครับเอาเป็นว่าวันนี้โชว์2สีก่อนก็คืออันนี้คู่นี้นะครับ แน่นอนนะครับเขาบอกว่าชื่อของเขาคือรุ่น Falcon Robotech 2 มันเป็นหมวกกันน็อกที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังนะครับในเรื่องของ Transformer เพราะว่าสังเกตจากรูปลายทรงลายเนี่ยก็คือจะเป็นรูปแบบคล้ายๆกับหุ่นยนต์เลยนะครับก็เป็นหุ่นยนต์นั่นแหละ อย่างนี้นะครับ ลายก็สวยดีนะครับสำหรับคนที่ชอบความเทคโนโลยีนะฮะซึ่งที่มีความแตกต่างชัดเจนกับตัวของ FINNIX Vortrex ก็คือหมวกใบนี้จะเป็นหมวกในรูปแบบของหมวกสปอร์ตจ๋าๆเลยเพราะเนื่องจากว่าเขาแถมมาให้เนี่ยจะเป็น wing หลังแบบนี้นะครับ wing หลังแบบนี้นี่คือของแถมนะ แต่ว่าจะใส่ก็ได้จะไม่ใส่ก็ได้อันนี้เราแกะให้ดูกันแล้วว่าเวลาใส่ออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับประมาณนี้แต่ว่าอันนี้ให้ดูคร่าวๆเนาะเพราะเนื่องจากว่ามันจะต้องไขตัวน็อตหกเหลี่ยมประมาณนี้ครับไม่เอาอ่ะเดี๋ยวใส่เลยดีกว่าโอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งใส่แป๊บหนึ่ง เรียบร้อยนะครับก็ใช้หกเหลี่ยมไขประกอบให้เสร็จสรรพอาจจะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้นะครับก็สังเกตได้ชัดเจนครับว่าตัวของวิงหลังเนี่ยจะมีความยาวกว่าตัวของ FINNIX Vortrex อย่างชัดเจนนะครับเพราะว่าหมวกใบนี้เนี่ยออกแบบมาให้เป็นลักษณะของหมวกที่คล้ายๆกับหมวกแข่งหรือว่าหมวกสนามรูปทรงก็จะแตกต่างกันจะเห็นได้ว่ามีความเรียวกว่านะครับมีความเพรียวแล้วก็มีความแหลมของตัว วิงด้านหลังชัดเจนซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็สามารถที่จะถอดได้อย่างที่เมื่อกี้นี้มันเปิดออกมาเนี่ยมันไม่ได้ใส่ไว้นะครับแต่ว่าผมก็ใส่ให้ดูในการใช้ตัวของน็อตหกเหลี่ยมไขแค่นี้เองนะครับ ทีนี้ก็มาดูกันครับว่าตัวของ Falcon Robotech 2 เนี่ยมันมีอะไรพิเศษบ้างนะครับเริ่มต้นก่อนถ้าเกิดว่าสังเกตดูอย่างที่บอกไปว่าหมวกเป็นหมวกสปอร์ตเป็น full face นะครับแล้วก็ผ่านมาตรฐานมอก.ผ่านมาตรฐาน ECE 2206 เรียบร้อยแล้วพูดง่ายก็คือว่ายุโรปนี่ผ่านอย่างแน่นอนนะครับก็พูดง่ายๆคือมาตรฐานทั้งหมดเนี่ยผ่านนะครับทั้งไทยทั้งต่างประเทศเรียบร้อยหมวกนั้นก็เป็นหมวกทรงที่ใส่ถามว่าสบายไหมเดี๋ยวต้องลองใส่ดูเนาะแต่ว่ารูปแบบสีรูปแบบของลายดีไซน์ก็ชัดเจนว่าเป็นลักษณะของตัว Transformer แน่นอนนะครับชิวหน้าตอนแรกดูแล้วคล้ายๆกันแต่เผอิญมีตัวอย่างให้ลองดูไงไม่คล้ายไม่เหมือนกันเลยคนละรุ่นนะครับ Falcon Robotech 2 นั้นจะมีขนาดที่สั้นกว่าเล็กกว่าเพราะว่าเป็นทรงสปอร์ตจ๋านะครับก็คือง่ายๆคือจะมีติ่งเล็กๆนะครับแล้วก็ตัวถอดชิลก็คนละแบบกันนะฮะประมาณนี้ จะเป็นลักษณะอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนกับตัวของ FINNIX Vortrex นะครับดังนั้นตัวของชิวหน้าคนละรุ่นแน่นอนไม่ได้ทำมาเอาไว้สำหรับการ spare ใส่คนรุ่นเดียวกันนะครับต่อไปก็คือเรื่องของช่องระบายอากาศนะครับความแตกต่างแน่นอนครับหมวกคนละทรงนะครับแล้วก็ช่อง flow ลมก็แตกต่างกันนะครับอย่างแรกก่อน บริเวณปากครับด้านหน้านะครับก็ใช้ลักษณะการเลื่อนเปิดปิดเปิดปิดนะฮะ ด้านในก็คือจะมีตัวของกันฝ้าอยู่นะครับกันลมขึ้นปึ้งปึ้งปึ้งอัดเข้ามาต่อไปด้านบนก็จะเป็นช่องดักลมนะครับเข้าประมาณนี้ แล้วก็ด้านหลังที่ออกมาเนี่ยน่าจะออกอยู่ที่บริเวณนี้ แล้วก็บริเวณนี้ด้วยนะครับ มีช่องรับลมอยู่เนี่ยครับประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ถามว่า ใบนี้น่าจะเก็บเสียงดีกว่าหรือเปล่าผมว่าดูจากรูปทรงแล้วน่าจะเก็บเสียงได้ดีกว่าเพราะเนื่องจากว่าช่องลมเนี่ยมีขนาดที่เล็กกว่าตัวของ FINNIX Vortrex นะครับมันถูกแบบออกแบบมาให้เป็นหมวกที่สปอร์ตจ๋ากว่าเดี๋ยวลองใส่ดูเลยดีกว่าจะได้รู้นะฮะพอไม่ใส่ไม่ลองไม่รู้ คือผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เล่นในแนวของหมวกราคาประมาณนี้ก็ต้องการทุกอย่างให้มันครบครันน่ะทั้งเรื่องของดีไซน์รูปทรงสีสันแล้วก็ความเงียบนะครับรวมถึงน้ำหนักเบาด้วยลืมบอกไปเมื่อกี้นี้น้ำหนักของตัว FINNIX Vortrex แล้วก็ตัว FINNIX Vortrex กับตัว Falcon Robotech 2 เนี่ยน้ำหนักใกล้เคียงกันเลยก็คือประมาณ 1,500 นะครับ 1,500 กรัม ถอดดึงปุ๊บ เดี๋ยวลองดูซิว่าใบนี้ใส่สบายหรือเปล่าเป็น แบบ คลิปล็อกเช่นกันนะครับสำหรับตัวของ สายรัดคางนะครับ ลองใส่ดูนะครับ โอ้จริงๆ REAL สมัยนี้ฟองน้ำนุ่มมากนะในราคาหมวกใบประมาณนี้ ฮึบ อันนี้น่าจะไซส์ S มั้งเนี่ย แน่นเลย ผมว่าใบนี้เก็บเสียงดีแน่ๆเพราะว่าตอนนี้ใส่เข้าไปเต็มๆแล้วเนี่ยตัวของ ชิลยังไม่ได้ปิดเนี่ยผมยังรู้สึกเลยว่ามันค่อนข้างอู้ๆนะครับหมายถึงว่าเสียงที่เราคุยกันอยู่ในหมวกเนี่ยเดี๋ยวลองปิดชิลดูครับ ปิดชิลแล้วโอ้โห ใบนี้เก็บเสียงดีกว่าตัว FINNIX Vortrex เว้ย เก็บดีเลย อันนี้คือพูดอื้ออึงอื้ออึงอยู่ในปากเลยเพราะว่าอาจจะเป็นในเรื่องของตัว fitment นะครับน่าจะเป็นในเรื่องของตัว fitment ของตัวฟองน้ำด้านในที่ออกแบบมาให้กระชับกว่าสปอร์ตกว่าชัดเจนนะฮะอันเนี้ยใส่เข้าไปปั๊บเนี่ยรู้เลยว่ามันค่อนข้างที่จะกระชับมากนะครับแต่ไม่ได้เรียกว่าแน่นนะเรียกว่ากระชับเพราะว่าตัวของหมวกที่ใช้ในการแข่งขันในสนามเนี่ยมันต้องแน่นมันต้องแบบอย่างนี้เลย ขยับไม่ได้เลยนะครับตัวฟองน้ำเนี่ยตัวโฟมเนี่ยรัดในเรื่องของสรีระหัวหมดเลยนะครับดังนั้น ใช้ได้อะใบนี้คือ ไซส์เดียวกันนะเป็นไซส์ M เหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมใส่หมวกเป็นไซส์ M แล้วนะฮะคือ ชัดเจนนะครับมีการดูแล้วคล้ายๆกันแต่ถ้าเกิดว่าไปลองใส่ดูเนี่ยไอ้เจ้าตัวของ Falcon นะครับ Falcon Robotech 2 เนี่ยเป็นหมวกที่ใช้แบบว่าขี่แบบเอาจริงเอาจังเลยอ่ะเป็นสปอร์ตจ๋าเลยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้นี้ใส่เข้าไปเนี่ยค่อนข้างที่จะกระชับมากนะครับแล้วก็เก็บเสียงได้ดีมากคือเงียบมากนะครับตัวของฟองน้ำเองนะครับตัวของซับในเองก็จะเห็นได้ว่าไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ออกแบบมาให้มีขนาดที่ดูพองใหญ่กว่านิดนึงนะครับแล้วก็ตัวของ layer ของผ้าก็ไม่เหมือนกัน แต่ที่เหมือนกันก็คือมันสามารถจะถอดออกมาซักได้นะครับแล้วก็มีเว้าบลูทูธทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ข้างหูนะครับมีเว้าข้างหูไว้ให้นะครับด้านหน้าก็มีช่องไหมด้านหน้าไม่มีอันนี้ต้องเอาแปะเอานะครับไม่เหมือนกับตัวของไอ้เจ้า FINNIX Vortrex เขาทำเอาไว้เป็นเซาะล่องเป็นสายเข้ามาเลยนะครับดังนั้นเอาจริงๆนะผมว่านะ ไอ้เจ้าตัว Falcon เองเนี่ย Falcon Robotech 2 เนี่ยมันไม่ได้เหมาะกับการใส่บลูทูธเท่าไหร่มันเหมาะสำหรับการขี่จริงจังนะครับใช้คำว่าขี่จริงจังที่ต้องการจะเอาไปชนลมสู้ลมเอาไว้ขี่ในสนามอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามันออกแบบมาให้กระชับจริงๆนะครับประมาณนี้ ซึ่งณขณะนี้เนี่ยสีที่ผมเอามาโชว์เนี่ยมีทั้งหมดด้วยกัน2สีนะฮะก็คือสีขาวกับสีเทาอันนี้ก็คือสีเทานะฮะก็ณขณะนี้มีทั้งหมดกัน4สีนะครับที่เอามาโชว์อย่างแรกก็คือสีขาวแล้วก็สีเทาใบนี้นะครับแล้วก็ยังมี2สีก็คือสีแดงกับสีม่วงนะฮะก็วันนี้ไม่ได้เอามาโชว์เพราะว่าจริงๆแล้วขายดีมากนะครับก็เหลือประมาณนี้นะฮะ ทีนี้เรามาฟังในเรื่องของ detail ของหมวกเพิ่มเติมกันนะครับว่าหมวกตัวที่เป็นตัว REAL Falcon Robotech 2 เนี่ยมันมีอะไรเพิ่มเติมบ้าง อย่างที่บอกไปตัวของหมวกเองเนี่ยจะเป็นหมวกที่ใช้วัสดุ ABS นะครับแล้วก็แข็งแรงทนทานครับตัวโฟมนะฮะเหมือนกันครับก็คือเป็นโฟมแบบ Asian Fit นะครับเป็นตัว Expand Polyester Foam ครับ EPS มีน้ำหนักเบาซับแรงกระแทกกันความร้อนได้ดีนะครับชุดนวมก็เหมือนกันครับใส่สบายถอดซักกันได้แล้วก็จะมีตัวของแถบสะท้อนแสงด้านล่างด้วยนะครับสำหรับตัวของโฟมที่เราเห็นตรงนี้นะครับซึ่งมันจะสะท้อนแสงเวลาที่เราขี่กลางคืนแล้วไปโดนไฟเข้าไปปั๊บมันจะ reflect เลยนะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็กระจกด้านหน้าครับก็เหมือนกันมีทั้งหมดกัน3สีก็คือมีสี clear ก็คือสีใสสี smoke แล้วก็สี blue นะครับกับราคาค่าตัวครับเท่ากันเลย 2,490 บาทผ่านมาตรฐานมอก.ผ่านมาตรฐาน ECE 2206 เรียบร้อยแล้วนะครับสายราคามันแบบ grip lock ถอดง่ายสบายๆนะครับดังนั้น วันนี้เนี่ยที่เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันเนี่ยสำหรับตัวของหมวกยี่ห้อ REAL เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเขามีการพัฒนามาเรื่อยๆนะครับกว่า 20 ปีแล้ว แล้วก็มีลายพิเศษพิเศษอย่างเช่น เท่าที่ผมจำได้เนี่ยที่คือฮาเลยก็คือลายบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของ MotoGP เขาก็ทำขายนะครับ หรือว่าตอนนี้ที่เห็นๆเนี่ยก็จะเป็นลายที่มาจาก F1 ก็ดี หรือว่ามาจากทาง หนัง Transformer ก็ดี ก็ถือว่าเป็นหมวกที่ราคาโอเคนะ 2490 ทั้ง 2 แบบเลย ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับ เพราะ อย่างที่บอกไป ถ้าเกิดว่าเลือกเป็น FINNIX Vortrex คุณจะได้ความสบายนะครับ ขี่สบายใช้งานได้แบบสบายๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณมาโฟกัสที่เจ้า Falcon Robotech 2 มันจะเป็นหมวกที่มีความกระชับนิดนึง แล้วก็ใช้ในเรื่องของการขับขี่ด้วยความเร็วสูง เพราะว่ามันมีลักษณะของตัว wing หลังออกมาให้กดลมมีเรื่องของ Aerodynamic นะครับ แต่ก็แน่นอนนะครับ มันก็จะแตกต่างกัน ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆ ชอบรุ่นไหนก็จัดไป ก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับ หมวกยี่ห้อ REAL Helmet นะครับ แบรนด์ของคนไทยมีมายาวนานกว่า 20 ปี กับค่าตัวไม่แพง 2490 เท่านั้นนะครับ มีอยู่มา 2 รุ่นก็คือ FINNIX Vortrex แล้วก็ตัวของ Falcon Robotech 2 ชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นที่ตัวแทนจำหน่ายหมวกทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้มีวางจำหน่ายหมดแล้ว มีด้วยกันทั้งหมดด้วยกัน ถ้าเกิดว่าเป็น FINNIX Vortrex 7 สีนะครับ แล้วก็ Falcon Robotech 2 มีทั้งหมดกัน 4 สี ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆ ชอบลายไหนแบบไหนรุ่นไหนก็จัดไป ทิ้งท้ายเอาไว้ครับ เดี๋ยวผมจะนำเอาเจ้าหมวกนะครับ เอาไปขี่โชว์ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าใส่แล้วมันเท่ขนาดไหนนะครับ ก็ฝากติดตามกันต่อไปครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ